สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะครับเฉลยข้อสอบนะครับหรือตรวจข้อสอบแบบ ใหม่นะฮะโอเค เดี๋ยวมีผู้ช่วยนะครับช่วยจับกล้องให้ มองเห็นอยู่นะ นี่ครับมีตะปูนะครับกับค้อนสักหนึ่งอันนะฮะ นะครับเฉลยกอไก่ใช่ไหมฮะเราก็ เจาะลงไปเลยนะครับ ข้อ2ก็กอไก่อีก นะฮะข้อ3เป็นงองูนะฮะ ไม่ต้องไปเจาะกระดาษให้วุ่นวายนะครับ ตรวจ นวัตกรรมเรามันงอ อุปกรณ์เราจะงอได้นะเนื่องจากมันแข็ง นะฮะ อย่างเจ๋งครับ ไม่ต้องไปพลิกกระดาษให้มันยุ่งยากนะครับ ใช้ได้กับกระดาษทุกชนิดนะฮะ อันนี้ผมไปหลายชุดนะครับมันก็เลยงอ แนะนำนะฮะใช้ตะปูที่มันแข็งๆนะ เนี่ย เรียบร้อยครับ ที่เหลือเราก็เปิดไปนับคะแนนเลยฮะเนี่ยฮะอย่างไอ้คนนี้มี1 2 3 4 5 6เนี่ยได้6คะแนนครับ อย่างง่ายฮะ คนนี้มี ไม่โดนเลย1 ได้1คะแนนนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจข้อสอบนะฮะเอามานำเสนอให้กับคุณครูได้ดูกันนะครับเผื่อเอาไป ลอกเลียนแบบหรือเอาไปใช้ทำได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมวิธีการตรวจข้อสอบยุคครูไทย 4.0 ครับผม แจ๋ว